สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ นี่ครับ หลังจากเฮามาฮอด เฮาก็มาพ้อครับ เห็ดเผิ้งเหลืองออกใหม่เนาะครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งคาตำ เห็ดเผิ้งทามครับผม นี่ครับ กำลังออกใหม่ครับผม ครับ ไปหาต่อกันครับผม กำลังได้ดอกหนึ่งครับ กำลังมาฮอด นี่ครับผม ไปครับ หาต่อครับ สิหมานบ่น้อมื้อนี้ ร้านเขาเก็บเบิดแล้วครับ ครับ หาส่องไปเรื่อยๆ ครับผม พ้ออีกแล้วครับพ่อพี่น้อง นี่ครับผม สองดอกครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับผม ดอกหนึ่ง นั่นครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ครับ ไปเก็บครับผม ปาด พ่อพี่น้อง ยุงครับผม ยุงหลายแฮงครับ นี่ครับ ฟ้าวเก็บครับผม ยุงหลายแฮง นี่ครับ ดอกที่สองเฮา นี่ครับผม ไปครับ ไปเก็บดอกข้างหน้าครับผม นี่ครับ ครับ มันหมานครับผม นี่ครับผม ย่างมาพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกำลังออกครับผม นี่ครับ ปาด ยุงหลายครับพ่อพี่น้อง ปาด มีแต่ยุงครับ หาต่อครับผม นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ ยุงหลายครับผม นี่ครับ สี่ห้าดอกครับผม เห็ดขาวดินครับผม นี่ครับ มาพ้อเห็ดถ่านครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านน้อยครับผม ครับ หาต่อครับ นี่ครับ เห็ดลิ้นหมาครับ นี่ขมอยู่ค่ะครับ ขี้เก่าเขาครับ มันก็เลยดอกน้อยเนาะครับผม พอแล้วครับผม เห็นไหมครับ ดอกน้อยๆ ครับผม พุ้นครับ สองสามดอกครับผม ทางนั้นครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่งครับ เห็นบ่ครับ เขาหาไปเบิดแล้วครับ กำลังมาฮอดได้ส่ำนี้ครับ ครับ หาต่อครับผม นี่ครับผม กำลังออกครับ แมงมุกกือกินครับผม พอแล้วครับ สองดอกครับ นี่ครับผม กำลังกินแซ่บครับ ส่ำนี้ ถมไว้เนาะครับ ถ้าเอามือใหม่ครับผม ปาดครับ ฮอยเขาเคลียร์ครับผม เห็นแต่ดอกน้อยครับผม นี่ครับ ในแดดนี่ครับ หาครับ นี่ครับผม ฮ่มที่เฮาปิดไว้บางเทื่อบางหันเนาะครับ ปิดไว้แล้วเขามาเอาไหมครับ นี่ กำลังสิออกครับผม นี่ครับ นี่ดอกนึงครับ ดอกนี้เอาเลยเนาะครับ ถมไว้ครับผม อีกประมาณ 2 มื้อครับ เห็ดตัวนี้สิพอดี แต่ว่าผมคิดว่าน่าสิบ่ยังครับ คนฮู้คือกันครับ นี่ครับ เพิ่นสิอยู่ติดไฟไหม้เนาะครับ ที่เฮามาเก็บงวดว่างหันก็สิออกอยู่ในนี้ครับผม ออกไปเบิดในนี้ครับ เป็นเห็ดขอนขาวครับผม สองดอก หม่องที่เฮาเก็บเป็นจุ่มเนาะครับ นี่หม่องนี้ นั่นครับ ดอกหนึ่งครับ ในเงาไม้นะครับ เฮาก็สิถมไว้ ครับ หาต่อครับผม นี่ครับ มันพ้อเห็ดหน้างัวอยู่ในฮูครับผม โอ้ย แมงมุกือ นี่ครับ คันดอกจูมนี่สิเอาอยู่ครับ แต่คันบานก็สิบ่เอาครับ เฮ้ย พี่น้องครับ เฮามาพ้อหยังอยู่ใต้ขอนครับผม นี่ครับ เห็ดเผิ้งหวายหรือเห็ดเผิ้งขาลายครับผม อันนี้สิออกเป็นหมู่ครับ แต่บ่มั่นใจว่าสิออกหมู่ใหญ่บ่เนาะครับ ดอกนี้เน่าครับผม ดอกแบบใหญ่ นี่ครับ หาเบิ่งดอกที่บ่ทันเน่าเพิ่นเนาะครับ นั่นขาเพิ่นครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ คันคนบ่พ้อก็สิออกเป็นหยุมแนวนี้ครับผม มาพ้อเห็ดเผิ้งเขาครับผม เห็ดเผิ้งเขาน้อยเนาะครับผม นี่ครับ กำลังงามๆ ครับผม ปาดไปพี่น้อง ดอกเห็ดครับผม เห็ดเผิ้งเหลืองเนาะครับ ปาดขาครับผม ตาสะออนนี่ครับผม นี่ครับ ป่าบ้านผักบุ้งเนาะครับ นี่ครับผม มาพ้ออีกแล้วครับผม อันนี้ครับผม ดอกกำลังพอดีครับ หว่างสองสามมื้อหว่างหั้นยังน้อยโพดครับผม ผมเลยบ่ได้อัพคลิปเนาะครับ หาต่อครับผม ปาไปพี่น้อง เห็นบ่ครับ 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 ดอกกำลังงามครับผม นี่ครับ กำลังพอดีครับ ปาด ได้สองดอกครับผม มันหมานครับผมมื้อนี้ครับ เฮาสิหาแบบบ่เคลียร์เนาะครับ บัดมารอบรุ่นเฮาจั่งสิได้อีกครับผม นั่นครับ ดอกน้อยเพิ่นครับ เห็นดอกเดียวครับผม นี่ครับผม เขาเหยียบครับผม ครับผม มาพ้อหม่องหนึ่งครับผม ดอกนี้ก็ครับ